เอาละทุกคนอยู่ในรายการอิสทอยอย่างเช่นเคย ซึ่งก่อนจะไปดูคลิปเหมือนเดิมเลย หันไปนี่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามด้วยนะครับ เป็นกำลังใจ แล้วก็ไปเริ่มแกะของเลยดีกว่า ขอคัตเตอร์เลย นี่นะฮะ โอเค ตัวนี้เป็นตัว ลิคเกอร์ นะฮะ จาก Resident Evil เพื่อนนามมานะเพื่อน นี่แบบ Special Edition ด้วย นี่ อันนี้เป็นค่าใช่ไหม ไพเลียด ใช่ไหมไพเลียดเลียดไพเลียดไพเที่ยว Evolver น่าจะชื่อมัน Biochemic Universe Series นี่ อันนี้ที่เขาทำนะฮะ นี่ ข้างหลังก็เป็นคอมพิวเตอร์เหมือนเดิมเลย นะคะ ก็เป็นชื่อยี่ห้อ โอเค เปิดเลย โอ้
เอาไว้ดูของ
โอเค ลืม มา ด้านหน้าที่เปิดได้ ตรงนี้นะฮะ มีเป็นหน้ามันแล้วก็เป็นของข้างใน แตะเลยดิ เอ้ย แกะเลยดีกว่า แตะอะไรเรา แกะเลย
เอาเนี่ย บนอันเดียวดิ
เอาแล้ว แล้วก็ นี่ออกมาแล้ว โอ้ มีอันนี้ออกมาด้วย แปลกๆ นี่ โห อย่างเท่อะ ใครที่ไม่เคยดู Resident Evil คงไม่คิดว่ามันจะเป็นตัวคลานนะ ถ้าไม่เห็นแบบอะไรอย่างเงี้ย แล้วมีของข้างล่างด้วย ตัวนี้เท่มากเลย เท่สุดที่ยินเคยเจอแล้วของ Resident Evil ตัวนี้มีเงาๆอะไรอย่างเงี้ยด้วย อ่ะ นี่นะฮะ ยังไม่ได้ดูตัวนี้ให้ดูอย่างอื่นดีกว่า มีเป็นมือ นี่ เอาไปเลย เวลาด่าเพื่อน เอาไปเลย โอ้โห มันเริ่มเทิม อันนี้เป็นแบบกรงเล็บมันนะฮะ ตรงกลางนี่ ทิ่มทะลุเลย สวยแล้วใช่ไหม มาทีโพสเลยตรงนี้ไหมเนี่ย อีกข้างนึงนะ มีสองข้าง แบบไม่ต้องให้ดูก็ได้ดูไปแล้ว ใช่ไหม แล้วก็มีลิ้น นี่นะฮะ ลิ้น เดี๋ยวเราต้องใส่เข้าไปตรงคอมัน นี่ยาวมาก อันนี้เป็นแบบยาว แล้วจะมีเป็นแบบสั้น
เนี่ยที่ว่าโดนลีออนลีออนตาย
ใช่ทิ่มชึกเข้าไปเลย แล้วก็เป็นแบบสั้นนะฮะแบบยังไม่ออกมายังอยู่ในปาก แล้วก็มีอันนี้เขาใส่ถุงซิปล็อกแยกมาให้ ไม่รู้ทำไม อันนี้คือเขาแถมมาเหรอทำไมมันถึงไม่อยู่ในกล่อง คือตัวมันดูเหมือนว่าเหมือนจะมีอะไรคุมตัวมันอยู่ แล้วแบบมันขาดออกมานะฮะ ไม่ใช่ว่าแบบถุงมืออะไรอย่างนั้นแปลกๆนะ นี่มือเท่มาก อันนี้เป็นมือประมาณนี้ มาดูตัวไปดีกว่า ไปเดินขอส่องก่อน โอเค ก็จะมีเห็นข้อต่อบางจุดบ้างนะฮะ เห็นไหมตัวมันจะดูขาด อันนี้เห็นซี่โครงข้างหลังเลยนี่มีด้านหลังด้วย ตรงหัวนี่เป็นสมองนะฮะ ไม่มีตาถูกแล้ว ตามเกมเลย ในปากก็มี เนี่ยใส่เนี่ย <laughs> เดี๋ยวเห็นอ๋อนี่ปากเปิดปิดได้ด้วย นี่ปากเปิดปิดได้ นี่นะปากมันเปิดปิดได้ นี่ แต่เปิดปิดได้ไม่มาก ได้นิดหน่อย เปิดได้นิดหน่อย เดี๋ยวค่อยดีกว่า ซึ่งตัวเนี่ยมือก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ นี่ มันจะแตกต่างกันแบบมืออย่างนี้ คือน่าจะมีแบบเป็นเหมือนแบบสเต็ปอะ ปกติ แล้วก็แบบเลือกที่จะยืดกรงเล็บออกมาได้ นี่ อันนี้ในเป็นแบบปกติ สองข้างนะฮะ ตัวเหมือนอะไรรู้ไหมเหมือนวีนอม <laughs> มันคล้ายๆมากเลยตัวดำๆอย่างเงี้ย แล้วก็จะมีเป็นขานะฮะ แต่จะเห็นข้อเกาะ ข้อต่อก็กอดออกมาหน่อยนะฮะ แล้วก็มีขา มีกรงเล็บข้างล่างอีกรอบหนึ่ง ตรงเท้า นี่ อยาก โอ้ อ๋อออกมาได้ โอ้ ตกใจ โอเค ไหนลองให้มันนอน เดี๋ยวเราตั้งท่าก่อน มันจะมีท่าเดินของมันอยู่ไง เราก็ต้องลอง มันตั้งไงนะ ลืม กล่องมันอยู่ไหน กล่องฉัน ขอส่งหน่อย เพราะกรงเล็บนี่แหลมด้วยนะ แหลมแบบแหลมมาก มันจะเป็นอย่างนี้ แหลมมากเลย เล่นเล่นเยอะนี่ทิ่มมือเจ็บมากเลยนะ โอ้ย ทิ่มอยู่นั่นเลย อ่ะ อย่างนี้ ตามรูป มันควรจะเป็นแบบท่าคานใช่ไหม อ่ะ นี่ไง ประมาณนี้ นี่ อุ้ย เกาะคือเกาะนี่ ตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่กว่าเนี่ย ตัวใหญ่กว่าฮังอีกอ่ะ อันนี้คือ1:12ใช่ไหม ขี่หลังได้ด้วย เนี่ยไป โอ้ ที่มากขึ้นเพราะเล็บนี่แหลมมากเลยอันนี้อาจจะไม่มากแต่รองเท้าเนี่ย ปัดทีแหลมแหลมแหลมเลย อาจจะต้องหาวิธีแก้ไปก็แบบตั้งท่าเฉยดีกว่าถ้าจะแบบ ซื้อมาให้เด็กเล่นอย่างเงี้ยก็ต้องระวังเงี้ยมันทิ่มมือเงี้ยเลือดไหลเจ็บ เท่มากเลยนะตรงตัวมันอ่ะคือมันเหมือนว่าเป็นคนอ่ะแต่ว่าโดนสิงร่างไว้เหมือนแบบโดนใส่เหมือนแปลงร่างออกมาเป็นตัวเนี้ย เนี่ยมีแบบกล้ามขาอย่างเงี้ยเหมือนมาก ชอบมากเลยตัวนี้ <laughs> ไม่คิดว่าจะมาส่งเร็วขนาดนี้นะป๊าป๊า เนี่ยใช่เดี๋ยววัดกันไปหนึ่ง เปรียบเทียบ อ๋อนี่ขยับตรงนี้ได้ด้วยนะฮะ ตรงนี้ไม่ใช่ตรงข้อมือนี้ด้วยนี่ตรงนี้ได้ข้อมือนี้ก็ได้ หรือไม่ได้วะไม่รู้น่าจะได้แหละ แขนดึงออกมา มันตัวใหญ่มาก นี่ ถ้าเปลี่ยนตัวเนี่ยเป็นไอเนี่ยอะไรนะไทยแลนด์อะยังได้เลยไซส์เดียวเลย เนี่ย อันนี้ฮัง นี่ ที่เหมือนเคยคุยไว้ถ้าจะไม่ผิดเคยคุยว่าฮังนี่น่าจะสูงประมาณ180นี่ขนาด180นะตัวมันต้องตัวใหญ่มากเลยไม่เห็นจำได้เลย ที่ภาคไหนอะไปอยู่เกมภาคไหนอะจำไม่ได้ นี่ตัวที่นี่อยู่แค่ประมาณ เขาเรียกอะไรอะหน้าอกไหมใช่ไหมประมาณนี้ เท่มากนี่ขนาดตัวเองนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะเอาตัวนักบาส จริงๆอะ ชมาเรลนี่ลาดิสตัวนี้ เอ้ยตัวนี้ยังเล็กกว่าเลยอ๋อพอๆกันพอๆกันอาจจะสูงกว่าหน่อยนี่ แล้วก็ตัวเล็กกว่านี่ตัวนี้ใหญ่สุดตัวนี้ใหญ่กว่า ส่วนตัวนี้เตี้ยกว่าหน่อยอยู่ประมาณคิ้ว ใช่ส่วนตัวนี้เตี้ยเลย คือตัวนี้อยู่กับตัวนี้ที่ปกติดีนะคือตัวนี้ใหญ่ปกติแต่เนี่ยพอตัวเนี้ยเจอกับลิกเกอร์ แล้วที่ผมเคยเห็นเล่นเดรีวิวมาแล้วเห็นลิกเกอร์ตัวมันเล็กกว่านี้ ไม่คิดว่าจะใหญ่ขนาดเนี้ยก็เลยแปลกใจ แต่ก็เท่ดีขอให้คะแนนแบบ ให้8แล้วกัน คิดว่าของน้อยไปแต่มันก็ถูกแล้วแล้วก็ส่วนเวลาตั้งท่าจะลำบาก แล้วก็ตรงเล็บมันทิ่ม มือผมมันเจ็บ แล้วก็เห็นข้อต่อตรงนี้เป็นสีเทาแต่ว่ามันก็ไม่ได้อะไรมากก็เลยให้สัก8แล้วกัน ก็ ตัดก่อนจบคลิป หันไป นี่นะครับ คือสิ่งที่พวกคุณควรทำเพื่อเป็นกำลังใจให้ผม กดไลค์กดแชร์ติดตาม กดให้หมดนะกดให้ครบเป็นกำลังใจให้ผมด้วยบ๊ายบาย บ๊ายบายอย่าไม่ใช่นี่บ๊ายบายบ๊ายบาย